ชอบหนังตลกไทยเรื่องไหนมากที่สุด ระหว่างแหยมยโสธรหรือบริการดหน้าเหลี่ยม
แยมยโสธรครับผม
แหยมยโสธรหรือหลวงพี่เท่ง
แหยม
แหยมยโสธรหรือหอแต๋วแตก
แหยมยโสธร
แหยมยโสธรหรือฟ้าใสใจชื่นบาน
ก็แหยมยโสธร
แหยมยโสธรหรือสตรีเหล็ก
แหยมยโสธร
แหยมยโสธรหรือแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า
ไอ้สอง
ไอ้สอง
<laughs> ชอบนครครับชอบอ่าแสบสนิทครับผม
แสบสนิทหรือปาร์ตแปดแปดแปด
แสบสนิท
แสบสนิทหรืออีส้มสมหวัง
แสบสนิท
แสบสนิทหรือพยัคฆ์ร้ายส่ายหน้า
เฮ้ย <laughs> อนัตตปัจเย เอา ไว้เลือกยากอันนี้ยากจริง แสบสนิทแล้วกัน
แสบสนิทหรือเก๋าเก๋า
แสบสนิทครับ
แสบสนิทหรือตัดสู้ฟุต
แสบสนิท
แสบสนิทหรือวงคำเหลา
แสบสนิทครับ
แสบสนิทหรือโกยทโยม
แสบสนิท
แสบสนิทหรือพี่มากพระโขนง
ก็ยังแสบสนิท
แสบสนิทหรือเมนรกหมวยยกล้อ
เฮ้ยพี่โน้ต แสบสนิทแล้วกันชอบรักนคร
แสบสนิทหรือโป๊ะแตก
แสบสนิท
แสบสนิทหรือสุดเขตเสด็จเป็ด
เฮ้ยอันนี้ก็ชอบแต่ก็แสบสนิทอะตำนานสุดละ
แสบสนิทหรือเท่งโหน่งจีวรบิน
แสบสนิทแล้วกัน
แสบสนิทหรือหลวงพี่เท่ง comeback
แสบสนิทครับผม
โอเคครับแสบสนิทชนะไป
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไอ้สัตว์
ลาโลภดูทุกเรื่อง